ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อย เริ่มต้นตั้งแต่ ห้าแสนห้าหมื่น จนถึง เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท ราคามือสองณปัจจุบันเริ่มต้นตั้งแต่ สองหมื่น จนถึง แปดหมื่น บาทครับ กับ Tata Xenon คำถามส่วนใหญ่ที่เจอก็คือเล่นได้ไหม ส่วนตัวสำหรับกวนลุงนะครับ ตอบว่าเล่นได้ แต่ที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าเล่น เพราะ หนึ่ง แหล่งอะไหล่ครับ ไม่รู้ว่าจะหาซื้อกันที่ไหน สอง ตัวรถนะครับ หรือว่าเครื่องยนต์ค่อนข้างช้ำ เนื่องจากว่าเวลาหาอะไหล่ไม่ได้นะครับ ไปหาช่าง ช่างก็จะดัดแปลงเอาตามมีตามเกิด ใช้มาได้ในระดับหนึ่ง แล้วมันมีปัญหาอีก พอไปไม่ไหวก็จะขายทิ้งออกมาในราคาถูก ทั้งที่ในความเป็นจริงนะครับ ตัวทาทาเนี่ยอะไหล่ทั้งมือหนึ่งและมือสองมีเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะมือสองในบ้านเราเนี่ยราคาถูกถูก ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบประมาณไม่ควรจะเกิน หนึ่งแสน บาท คุณจะสามารถหากระบะสี่ประตู ทั้งในแบบขับสองและแบบขับสี่มาใช้งานได้ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ